โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมอีกเช่นเคยครับสำหรับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม a t Still Alive นะครับผม โอเคครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นคอนเทนต์แนะนำเทคนิคการเก็บเลเวล อี พี นะครับ ให้ไวที่สุดต่อวันหรือคุ้มค่าที่สุดต่อวันนั่นเอง โดยช่วงแรกนะครับ เราจะไปติดอยู่ที่เวล ห้าสิบเก้า นะครับ เมื่อทำ quest หลักไปแล้วจะติดอยู่ที่ ห้าสิบเก้า แล้วคุณผู้ชมถามมาหลายท่านมากว่าพี่ผมติดอยู่ ห้าสิบเก้า ครับ ต้องทำยังไงต่อครับอ่าเดี๋ยวส่วนนี้ผมจะมาแนะนำว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับอ่าอย่างแรกนะครับ มาดูตรง quest พื้นที่ตรงนี้นะครับ ซึ่ง quest พื้นที่เนี้ยจะทำได้ สิบ quest ต่อวัน แล้วก็รีตอนเวลาเที่ยงนะครับอ่ากดมาดูตรงนี้ ตรงนี้ครับให้เราดู quest ที่มีค่า อี พี ที่เยอะที่สุดนะครับ เลือกไปตรงทั้งหมดก็ได้นะ ให้เราเลือกมาสักหนึ่ง quest อ่าสมมุติว่า quest นี้นะครับ นี่ได้ อี พี สามจุดสี่ เอ็ม นะครับ กดเคลื่อนย้ายไปแล้วก็ทำให้เสร็จสรรพนะครับ เสร็จแล้วมาดูตรงนี้ครับ อันนี้ผมทำเสร็จไว้แล้วหนึ่ง quest นะครับ อ่า อันนี้จะเป็นอีก quest หนึ่งนะ อันนี้ผมทำไว้ก็คือ หนึ่งจุดแปด ล้านนะครับ ซึ่งเราสามารถกดรับรางวัลและทำซ้ำได้นะครับ ซึ่งด้านซ้ายนี้จะเป็นรับรางวัลธรรมดา ถ้ากดรับรางวัลธรรมดาไปเนี่ย ก็คือทำครั้งเดียวจบ แล้วก็ต้องรับ quest ใหม่ แต่ผมแนะนำว่าให้เลือก quest ที่มี อี พี เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ รับรางวัลและทำซ้ำหนึ่งครั้ง หรือทำซ้ำจนกว่าเลเวลจะ up ก็ได้นะครับ ตรงนี้จะต้องใช้ตั๋วกวาดล้างนะครับ ตั๋วกวาดล้างนะ ตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณ สิบ กว่าอัน ซึ่งได้จากการทำ quest เอ่ยได้จากนู่นจากนี่นั่นนะครับ ในช่วงที่เล่นมาตั้งแต่ถึงเวลหกสิบแปดนะครับ แล้วก็สามารถหาซื้อได้ด้วย อ่า นี่ครับ ช่องทางการรับครับ จะหาได้ สาม ที่ด้วยกัน ร้านค้าแพ็คเกรดพิเศษนะครับ ร้านค้ารายวัน ซื้อรายวัน แล้วก็ เอ สาม Member อ่า ผมจะพูดสำหรับสายฟรีที่จะซื้อได้แน่ๆนะครับ ก็คือตรงนี้ ร้านค้ารายวัน กดตรงนี้ครับ อ่า มันจะอยู่ตรงเดินมาด้านขวานะครับ นี่ครับ อยู่ในราคา ห้า เพชรนะครับผม อ่า ในส่วนของตั๋วกวาดล้างก็สามารถซื้อได้นะครับ ในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นเรื่องของขนนกนะครับ ซึ่งขนนกนั้นมันมีความสำคัญยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ด้านซ้ายบนตรงนี้นะครับ นี่ ขนนกครับ คลิกลงไปนะครับ แล้วติ๊กมาที่แว่นขยายนะครับ อ่ะ ขนนกจะได้สิทธิพิเศษดังนี้นะครับ ซึ่งแบ่งเป็นขั้นหนึ่งและขั้นสองนะ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ ปริมาณโกที่ได้รับบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ในขั้นที่หนึ่งนะครับ บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขั้นที่สอง ปริมาณ อี พี ที่ได้รับนะครับ บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในขั้นที่หนึ่ง บวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขั้นที่สองนะครับ อัตรา drop item บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ในขั้นที่หนึ่ง บวก สิบเปอร์เซ็นต์ ในขั้นที่สองนะจ๊ะ อัตรา drop เครื่องประดับนะครับ ขั้นที่หนึ่งคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขั้นที่สองคือบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า นี่สำคัญมากนะครับสำหรับขั้นที่สองนะ ปริมาณชื่อเสียงที่ได้รับบวก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในขั้นที่หนึ่ง บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขั้นที่สองนะครับ ปริมาณ อี พี ฝึกตนที่ได้รับ บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในขั้นที่หนึ่ง บวก หนึ่งร้อย ในขั้นที่สองนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย เราใช้ขนนกนะครับ กินขนนกไปเรื่อยนะครับ ให้มันขึ้นเกรดมาจนถึงตรงนี้นะ มันก็จะได้เป็นขั้นที่สองนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าขั้นที่สองขั้นที่หนึ่งเนี่ย มันแตกต่างกันมากเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตรงนี้มันสำคัญมากที่ทำให้เราเวลไวแล้วก็เก็บเงินได้ไวด้วยนะครับสำหรับ ขนนกนะ อ่ะขนนกหาซื้อได้ที่ไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะ ไปที่ร้านค้านะครับ ร้านค้า a3 ครับ ไอเทมการเงินตรงนี้นะ แล้วเลือกไปที่โกตรงนี้ครับ อ่ะที่แรกคือจะซื้อได้ตรงนี้นะหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะครับ ตรงนี้นะ อ่ะส่วนนี้ก็เป็นพวกอ่า สายเปย์นะครับ สายเปย์ก็สามารถซื้อได้เหมือนกัน อันนี้แนะนำสายฟรีที่มีเพชรฟรีนะครับ ก็ซื้อตรงนี้ได้หนึ่งที่นะ อ่าแล้วก็ซื้อ ตรงนี้ครับ ร้านค้า ร้านค้ารายวันนะครับ แล้วเลื่อนมาทางขวานะ อ่าตรงนี้ก็จะซื้อได้อีกสองที่นะครับ ก็คือตรงนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเพชรกับสามร้อยเพชร ผมแนะนำว่าให้มาซื้อตรงนี้ดีกว่านะครับ เลือกเอาว่าจะเอาแพ็คถูกหรือแพ็คแพงนะครับ ซึ่งนี้เราก็สามารถใช้เพชรที่ได้มาฟรีๆเนี่ย ซื้อได้เหมือนกันนะครับ นี่เลยตรงนี้ขนนกนะ อ่าแล้วก็จะมีแจกฟรีรายวันด้วยนะครับ ตรงซื้อรายวันตรงนี้ นี่ครับ ด้านซ้ายจะแจกฟรีก็รีทุกเที่ยงครับ นี่แจกฟรีนี้ก็กดรับได้เลย อ่าโอเค ในส่วนต่อไปนะครับ ให้มาดูตรงนี้นะ ขีดสามขีดนี่นะครับ แล้วดูตรงที่ผจญภัยทั่วไปนะครับ อ่ะในส่วนตรงนี้ก็จะมีหลากหลายโหมดนะครับ ที่สามารถเก็บ อี พี ได้ไปดูที่เหมืองซิลแลงกันเลย กดเข้าไปดูครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีอยู่สามระดับทั่วไปวีรชนฝันร้ายนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราเลือกระดับที่สูงขึ้น หรือว่าเราลงไหวเนี่ย ก็ลงระดับฝันร้ายไปนะครับ จะได้ค่า อี พี ที่สูงขึ้นครับ อ่าเนี่ยอย่างวีรชนแค่ เก้าสิบ เค ฝันร้ายโดดไป เก้าร้อย เค เลยนะครับ อ่านี้สำหรับเหมืองซิเลนะครับ ก็สามารถลงได้สองครั้งต่อวัน ในกรณีที่ อ่าใช้ ใช้สิทธิ์ฟรีหมดนะครับ สิทธิ์ฟรีหมดแล้วก็ต้องซื้อตั๋วนะครับ ตั๋วจะสามารถหาซื้อได้ตรงนี้นะ ไปที่ร้านค้าครับ ร้านค้ารายวัน อ่ะเลือกที่ซื้อรายวันครับ เลือกที่ตัวละคร นี่ครับ เจ็ดสิบเพชรนะ สามารถหาซื้อต่างหากได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ในส่วนของเหมืองซิลเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นการฆ่าบอสเหมืองแค่นั้นเองนะครับสำหรับอันนี้ง่ายๆนะ เป็น dungeon เดี่ยวนะครับ ต่อไปประภาคารทมิฬหรือหอคอยนะครับ อันนี้ก็เป็น dungeon เดี่ยวเช่นเดียวกัน ตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ก็ วิธีการ การทำนะครับ ตรงนี้ก็จะมีแสงแสงของ tower นะครับ อยู่ตรงกลาง หรือเรียกว่าป้อมนั่นแหละ แล้วจะมี monster เป็น wave wave นะครับ มาทำลายป้อมกลางของเรานะ แค่เรารักษาป้อมกลางมาให้แตกนะครับ ในการเคลียร์ wave ให้หมดก็จะผ่านเงื่อนไขของหอคอยนะ ซึ่งในหอคอยก็จะมี drop ประดับด้วยนะครับผม นี่ตรงนี้จะมี อี พี บอกนะ ต่อไปแท่นบูชาแห่งรอยแยกนะครับ กดเข้าไปดู ตรงนี้ก็จะได้ อี พี เหมือนกันนะ มีสามระดับอ๋อมีสี่ระดับนะครับ ขออภัยนะ มีถึงระดับ อ วี จี เลยนี่ ระดับ อ วี จี เนี่ยตั้ง สองจุดสี่ เอ็ม นะครับ อี พี ตรงนี้ก็สามารถเก็บค่า อี พี ได้เป็น dungeon party นะครับผม ซึ่งอันนี้ก็คล้ายๆกับหอคอย คือจะมี tower อยู่ตรงกลางนี่ครับ แล้วเราก็ปกป้อง tower ตรงนี้จาก monster ที่มารอบๆนะครับ เป็น wave wave นะ แต่อันนี้เป็นดันปาร์ตี้นะ ซึ่งเราสามารถลงกับเพื่อนได้นะจ๊ะ อ่ะส่วนนี้ครับ ต่อไปผลึกแก้วทมิฬ dungeon นี้ผมไม่เคยลงนะ และไม่รู้ว่าลงยังไงนะครับ ในส่วนตรงนี้อาจจะต้องขอข้ามไป ถ้าใครรู้เกี่ยวกับผลึกแก้วทมิฬนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะ จะได้เป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ส่วนสุดท้ายตรงนี้ก็คือดันปาร์ตี้ raid นะครับ นี่ดันนี้คือจะได้ อี พี เยอะมากนะครับ ตอนนี้ระดับทั่วไปก็จะได้ อี พี อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เอ็ม นี่นะครับ ซึ่งระดับฝันร้ายยังลงไม่ได้ครับ ตั้งเลเวล เก้าสิบห้า ซึ่งได้ค่า อี พี ที่เยอะมากนะครับ อันนี้ก็แนะนำให้มาลงด้วยนะ อ่ะ และยังไม่หมดนะครับ ยังมีในส่วนของ Battle Royale ตรงนี้นะครับ ติ๊กลงไป นี่ครับ ในส่วนของ Battle Royale ก็จะได้ค่า อี พี เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนรายละเอียดของ Battle Royale เนี่ย เดี๋ยวผมจะไปทำคลิปแยกอีกทีนะ เกี่ยวกับ dungeon นะครับ ในส่วนตรงนี้จะไม่พูดถึงด้านในนะครับ ว่าต้องทำยังไง เดี๋ยวจะทำคลิปเพิ่มอีกคลิปหนึ่งนะครับ และในส่วนสุดท้ายและท้ายที่สุดครับ คือกิลนะครับ เลือกมาที่กิลตรงนี้ ดูที่สถานะ buff นะครับ นี่ อ่าเราจะได้ buff จากกิลนะครับเพิ่ม อี พี ที่ตัวละครได้รับบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้น่าจะได้เพิ่มจากอ่าเลเวลของกิลหรือ buff การยึดครองอันนี้ผมยังไม่แน่ใจเพราะยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทำการยึดครองนะครับแต่หลักคือจะได้ อี พี เพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใครที่สร้างกิลได้หรือว่าเข้ากิลคนอื่นได้ก็จะได้สิทธิพิเศษตรงนี้เพิ่มนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคอนเทนต์แนะนำการเก็บ อี พี ตัวละครในวันนี้นะครับ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลยอ่าเท่าที่รู้ในตอนนี้นะก็มีประมาณนี้นะครับหรือใครมีเทคนิคมากกว่านี้นะครับก็แนะนำกันในคอมเมนต์ได้นะจะได้ให้เพื่อนๆเนี่ยเห็นด้วยนะครับว่ามี เทคนิคอะไรเพิ่มเติมนอกจากนี้หรือเปล่านะครับส่วนตัวผมคิดว่า ได้เท่านี้นะครับตอนนี้ถ้าใครมีมากกว่านี้อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะจะได้ช่วยกันแชร์ความคิดเห็นนะครับ โอเคครับสำหรับใครที่มาชมช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมเป็นครั้งแรกหรือครั้งที่สองครั้งที่สามก็ตามแต่นะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมด้วยนะสำหรับนี้ ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ จุ๊บๆจ้า